ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย เป็นจั่งใดน้อ มีผู้ใดถูกแหน่บ่น้อ มีผู้ใดโชคหมานแหน่บ่น้อ มื้อนี้ก็ มาให้เร่งด่วนครับ เพราะว่ามี แนวสำคัญสิมาเว้า แล้วก็ ให้แนวทางไปเลย โอ้ เสียดายเนาะครับเนาะ ศูนย์ไปอยู่ทางหน้า แต่ว่าตัววิ่งตัวเดินนั่นเข้าเบิดเนาะครับเนาะ ว่ามีผู้ใดโชคหมานแหน่บ่น้อ เฮ็ดเองนี่ก็ซื้อบ่ได้ครับ มันอั้น เขาเจ้าบ่ขาย บ่ได้จักบาทครับ มื้อวานนี้ก็ ไปซื้อโทรศัพท์ พอได้โทรครับ บ่แม่นรุ่นดีครับ พอได้โทร พอได้ โทรเว้ากันกับ เอฟ ซี แฟนช่องอยากโทรมาก็มีเบอร์ให้แล้วครับ โทรศัพท์รุ่นธรรมดาครับ ถูกๆครับ รุ่นถูกๆเนี่ย รุ่นเนี่ย อันพอได้โทรครับ เพราะว่ามันบ่มีเงิน ซื้อตามกำลังเจ้าของนะครับเนาะ มันก็โทรเว้าได้คือกัน ใช้ไปก่อน ให้โชคให้หมานสามตัวค่อยๆเอาใหม่นะครับเนาะ เบอร์โทรเบอร์โทรก็เขียนให้แล้วล่ะ ถ้าแคปเอาเที่ยเดียวเลยครับ มื้อนี้ก็ <coughs> ก็มาเอาแนวทางมาให้ ก่อนคือเก่าครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็สิไปหลายทางก็อีกก็ ทางช่องเจ้าของก็บ่ได้ลงเนาะครับเนาะ อันนี้ลงให้ก่อนเลย ลงให้ก่อนหมู่เป็นพิเศษ โชคหมานคานอ่อนเบิดซุผู้ซุคนเนาะครับเนาะ บอก เบิดทุกคนแล้วบอกว่า ในตารางบ่เคยพลาด กับตัววิ่ง โทษทีครับ เข้ามาแต่เช้าตื่นแหกขี้ตาก็มาเว้ากับพี่นี่กับน้องเลย ย้านมันสวย ย้านนั่น ย้านมันสวย ย้านบ่มีเวลา เดี๋ยวเพิ่นใช้ไปหั้นไปนี่เนาะครับเนาะ มันสวยแหน่มันก็สิบ่สะดวกก็เลยฟ้าวเฮ็ดเพิ่นก็สิฟ้าวมาแจ้งเบอร์โทรนำล่ะ เออ มื้อ มื้อวานนี่มีผมให้เบอร์โทรไปลงคลิปไปเนาะ โอ๊ย ก็ยังว่าลืม ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ว่า เลขเบอร์โทรอะไรมีเก้าตัว โอ๊ย โทษทีครับ เลข ลืมเลขห้า มันอยากสับสนจักหน่อย มันเป็นเบอร์ที่ว่า เบอร์เลขเดียวนะครับ มันจะเป็นศูนย์เก้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้า มันสิเป็นอันลืมเลข เลขห้าหลังเลขเจ็ดหน้าเลขหนึ่งครับ ลืม <laughs> ขอโทษ ฟ้าวแล้วมันสับสนก็เบิ่งบ่ได้ดีครับ มันเป็นเลขตัวเดียว มันเป็นเลขห้าเจ็ดครับ ระวังงวดนี้แหละมันสิออกเบอร์โทรใหม่ก็บ่รู้ครับ มันสบเหมาะจั่งใดบุล็อกได้ก็พอดีเลย ได้ห้าเจ็ดพอดี เนาะ ก็ถ้าลอตเตอรี่ออกมาก็ฟ้าวหยิบจับไว้เด้อพี่น้อง มันเริ่มสิอั้นแล้วเด้ เลขของแอดนี่มันเริ่มสิเล่นยากแล้ว เพราะว่า มันบ่พลาดจักเทื่อบัดนี้ เจ้าหมอกเจ้ามือเขาก็เริ่มเพ่งเล็งแล้ว มันก็สิซื้อยากแหน่ เขาอั้นไว้ อั้นก็ออกตัวอั้นอีหลีเนาะ เสียดายบ่เข้าสามตัว โอ้ย ว่าสิศูนย์สิมาหลังไปอยู่ทางหน้าเนาะครับเนาะ โทษหลายๆ จับ จับบ่ถูก ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องอะสังเกตเอา บางเทื่อแอดเองจับจับมันก็ก็คือพี่น้องอะล่ะ จับก็บางเทื่อก็มันก็บ่รู้เนาะว่าเลขตัวใดสิออก บางเทื่อก็จับผิดจับถูกนะ แต่ว่าอยู่ในช่องน่ะคัดมาดีแล้ว คันสิว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เว้าได้ครับ เบิ่งสถิติตามหลังมาน่ะบ่เคยพลาดอยู่ในตาราง แต่ว่าคันงวดนี้เนาะของแอดเองถ้ามีสามเนาะ โอ้ย เข้าทั้งบนทั้งล่าง มันบ่มีสามก็ตามสูตรเนาะครับ อันนี้บ่ได้ลอกเลียนผู้ใดบ่ได้แนมผู้ใด ก็คือตามสูตรก็คือสูตร สูตรบ่มีก็สิให้มันมีจั่งใดเนาะครับ ถูกก็คือถูกแอดยังเว้าอยู่ตลอด ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิด จั่งว่าหั้นล่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เฮ้ยก็ อยากให้ถูกแต่ว่าก็สิพอสิได้อยู่มั้งแต่ละผู้คนน่ะตัววิ่งก็บ่พลาด ตัวจับคู่ก็จับให้เพียงแต่ว่า บ่ได้ขีดเส้นใต้ซื่อๆ ก็ถือว่าถือว่าเข้าเนาะครับเนาะ ถือว่าจับคู่ให้อยู่ เราก็ เลขหกหางหนึ่งก็ซื้อไว้โลด คูณบนล่างไปเลยก็ได้ครับ คูณบนล่างไปเลยบ่ต้องคือเรากัน เขาเรียกอิหยังอะกันทุนเนาะกันทุน ดีกว่าบ่ได้ อันงวดที่มานี่ก็ ค่อนข้างมั่นใจอยู่คือเก่าครับ มั่นใจคือเก่า แต่ว่าสิเข้าสองตัวหรือสามตัวอันนี้ก็บ่บ่บ่รู้ได้คือกัน ให้พิจารณาเอาให้ เอฟ ซี ไป วิเคราะห์เอา อันนี้ให้ก่อนหมู่เลยบ่ได้ลอกบ่ได้แนมย้านแต่ผู้อื่นล่ะมาแนมเซียนหนองคายเซียนหนองคายบ่เคยไปแนมผู้อื่น น่ะ ย้านเลขแนมนั่นแหละ คัน ไปแนมเขาน่ะตก เซียนหนองคายบอกแล้วบอกว่าบ่แนมไผ บ่แนมไผก็คือว่า เลขเจ้าของสูตรเจ้าของ ต้องเชื่อมั่นบ่เชื่อมั่นเฮ็ดจั่งใด สูตรอยู่กับมือ เลขออกปั๊บเฮ็ดได้ปั๊บ ครับ อันบาดนี้เนาะเออ เวลาใกล้สมควรอันสมควรแล้วเนาะเบิ่ง พี่น้องนี่ อัน เตรียมตัวแคปเอาโลดเด้อครับ แอดเองสิบ่สู้โดน เพราะว่า ย้านมีความผิด อันมีเบอร์โทรนำนี่จักเป็นจั่งใดเนาะก็บ่แน่คือกัน แต่ว่าให้แล้วให้เลยเด้อ สิบ่สิบ่โชว์อีกสิบ่เขียนลงอีก ให้คลิปนี้คลิปเดียว เพราะว่าย้านมีความผิดคือกัน ว่าแต่ละช่องเพิ่นก็ย้านคือกันของแอดนี่แฮ่ง เฮ็ดใหม่สร้างใหม่ยังบ่ทันได้ผ่านดีแล้วก็สิถูกบล็อกถูกแบนก็สิยากอีกเนาะครับเนาะ ก็ เบิ่งแล้วก็ฟ้าวแคปเอา แอดเองนี่สิบ่ได้สู้โดน เพราะว่าเสียวๆคือกัน เขาห้ามลงเบอร์โทรลงบัญชี คันที่คุยหยังอิหยังโทรมาเอาครับ อย่าให้ทางช่องนี่โชว์มันสิผิดเพิ่นครับ บัดนี้โทรก็โทรให้มันมีสาระเด้อครับ อย่าโทรเล่นโทรหัว เพราะ เพราะว่าบางคนน่ะ เพิ่นสิโทรบ่ติด บ่จำเป็นก็บ่ต้องโทรครับ เพราะว่ามันหลายคนเนาะครับ ห่าเพิ่นอยากโทรคือกัน บางคนก็โทรเล่นโทรหัว เอาที่มันเป็นน้ำเป็นตอนครับ จั่งโทรครับ มื้อนั้นก็สิไปสรุปคือเก่าอะ เบิ่งตัวเลขเด้อครับ มันสิชัดบ่น้อ ตื่นแต่เช้าเลยครับเนี่ย ข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรเด้อ อืม อืม ศูนย์เก้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้า นี่ล่ะผมไปลงเมื่อวานนี่ไปลงตัวนี้นี่ ลงเลขห้านี่หน้าเลขหนึ่งนี่ ตัวนี้โทรติดแน่นอน เป็นเบอร์ใหม่ของเซียนหนองคายครับ งวดนี้บ่แน่อาจสิเป็นตัวท้ายตัวนี้ก็บ่จักหรือสามตัวก็บ่จักไปติดไว้เด้อครับเด้อ ตัวเน้นตัวขีดเส้นใต้ก็มักก็จับเอา จัดเอาเลยครับ บ่บ่มักก็จับเอาในช่องครับ ตาราง พอสิเห็นบ่น้อ เอาคือสิชัดอยู่เนาะครับเนาะได้เบิดทุกคนไปน้อแอดเองสิบ่สู้บ่สู้โดนครับ ขอให้โชคให้หมานคือเก่าล่ะครับ ขอให้ปังๆ อยากได้เบอร์บัญชีก็โทรมา แอดสิเองหรือคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวแอดสิเข้าไปตอบให้ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ลงฟ้าวๆเนาะครับ ลงในรถ มันเลขตัวเดียวเลขเจ็ดห้าเจ็ดห้ามันหลง มันลืมห้าครับ ขอโทษหลายๆ ท่านที่เอาไปแล้วก็ก็เติมเลขห้าหน้าเลขหนึ่งก็คือครบครับ เนาะ เข้าใจตามนั้นเนาะครับเนาะ อันนี้มาให้ก่อนไผลงก่อนไผเลย เดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้มาดึงก็สิบ่ได้ลงของเจ้าของครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย ให้มีโชคมีชัย ให้มันหมานเฮงเฮง ร่ำรวยร่ำรวย ทุกผู้ทุกคน ครับ สวัสดีครับ